สวัสดีครับผม มันเข้าพระ กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งในรายการสวนลุงจำรายการที่ชวนชาวสวนยางอย่างเราคิด และลงมือทำเพื่อสร้างรายได้เสริม จากพื้นที่เดิมเพิ่มโอกาสให้ชีวิต วันนี้เข้าสู่ตอนที่ สี่ แล้วนะครับกับซีรีส์ สร้างรายได้เสริมในสวนยาง ตอนนี้พี่น้องหลายคนรอคอย เพราะเป็นอะไรที่ทั้งกินได้ ขายดี และไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลย นั่นก็คือ การเพาะเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าในสวนยางครับ ก่อนอื่นผมอยากถามพี่น้องก่อนเลยว่า เคยกินเห็ดนางฟ้าในต้มยำหรือยัง หรือเห็ดฟางในแกงส้มแบบบ้านเรา ถ้าเคยกินแล้วรู้สึกว่าอร่อย ก็ มาฟังกันต่อเลยครับ เพราะสิ่งที่เรากินได้ เราก็ปลูกขายได้ เพราะเห็ดในสวนยางทำไมถึงเหมาะ หนึ่งเลยคือบรรยากาศในสวนยาง เย็นชื้นเงา เหมาะกับเห็ดที่สุด เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องการแสงมาก แต่ต้องการความชื้นคงที่อุณหภูมิไม่ร้อนจัด สวนยางของเรามีคุณสมบัตินั้นครบถ้วนเลยครับ แถมยังใช้พื้นที่แค่เล็กน้อย ไม่รบกวนต้นยาง แต่เพาะหลังบ้านหรือมุมใดมุมหนึ่งของสวน ทำโรงเรือนแบบง่ายๆก็เพียงพอแล้ว และเราไงดี ง่ายมากครับ ผมขอแบ่งออกเป็น สองแบบคือ หนึ่ง เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรม สอง เห็ดฟาง ในตะกร้าหรือกองฟาง เริ่มจากเห็ดนางฟ้าก่อนครับ เห็ดชนิดนี้นิยมที่สุดในหมู่บ้านเราครับ โตเร็ว ขายง่าย ไม่เสียง่าย ถ้าดูแลดี สิ่งที่ต้องเตรียมมีไม่เยอะครับ โรงเรือนเล็กๆ ทำจากโครงไม้ไผ่หรือเหล็กเส้น คลุมด้วย พลาสติกยูหรือผ้าขาวบาง กันแดดกันฝน ชั้นวางก้อนเชื้อเห็ด และที่ขาดไม่ได้ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้า ราคาก้อนเชื้อประมาณ แปดสิบสอง บาท เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย ก้อนใช้งบไม่เกินพันกว่าบาทครับ ดูแลยังไง แค่รดน้ำพ่นหมอกเช้า เย็น รักษาอุณหภูมิให้ไม่ร้อนเกินไป ไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้ละอองน้ำจากหัวพ่นหมอก หรือฉีดน้ำก็ได้ สี่ เจ็ด วันเห็ดก็เริ่มแทงดอก สิบ วันก็เก็บขาย แล้วขายยังไงดี พี่น้องครับ เห็ดนางฟ้าสดใหม่จากสวน ขายง่ายกว่าที่คิดนะ ตามตลาดนัดหรือหน้าบ้าน ถุงละ สิบ ยี่สิบ บาท บางคนรวมเห็ดกับผักสวนครัว จัดชุดผักรวมขาย หรือจะทำเห็ดชุบแป้งทอดแพ็คกล่อง ขายก็ยังได้เลยครับ มีพี่ในหมู่บ้านผม เพาะเห็ดแค่วันละ สอง กิโล ขายได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย บาท เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าแล้วครับ ทีนี้มาดู เห็ดฟางในตะกร้าหรือกองฟางกันบ้าง เห็ดฟางก็เป็นอีกอย่างที่ทำง่าย ต้นทุนต่ำและได้ผลผลิตเร็ว ถ้าพื้นที่น้อยใช้ถังพลาสติกหรือตะกร้าพลาสติก ใส่ฟางที่แช่น้ำไว้ผสมกับหัวเชื้อเห็ดฟาง จัดชั้นเป็น layer เหมือนทำลาซานย่าเลยครับฮ่าๆวางในมุมร่มในสวนหรือใต้อาคารเก็บของประมาณ แปด สิบ วันก็เริ่มเก็บผลผลิตได้ แต่ถ้าพี่น้องมีพื้นที่เยอะหน่อย ก็ทำกองฟางแบบเปิดโล่งได้ เอาฟางมาวางเป็นกองสลับกับเชื้อเห็ดคลุมด้วยพลาสติกดำ เจ็ด สิบ วันก็เก็บเห็ดได้แล้ว เห็ดฟางขายดีไหม ขายดีมากครับ โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาสารกินเจ เห็ดฟางสดขายกิโลละ แปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลย ยิ่งถ้าปลูกเองขายหน้าบ้าน บอกว่าไม่ใส่สารเคมี คนยิ่งแห่มาซื้อครับ มาดูต้นทุนเบื้องต้นสั้นๆกันครับ สมมุติว่าเริ่มต้นเพาะเห็ดนางฟ้า หนึ่งร้อย ก้อน ก้อนเชื้อเห็ด หนึ่งศูนย์ บาทโครงโรงเรือนจากไม้ไผ่ฟรี ตัดจากสวนพลาสติกอยู่ ห้าร้อย บาท ขวดพ่นหมอก สายยาง ราวๆ สามร้อย ห้าร้อย บาท สองศูนย์ บาทครับ เก็บผลผลิตได้ สามสิบ สี่สิบห้า วัน จาก หนึ่งร้อย ก้อนจะได้เห็ดประมาณ ยี่สิบ สามสิบ กิโล แค่กิโลละ หนึ่งร้อย บาท ก็คืนทุนแล้วครับ มีข้อควรระวังไหม มีครับ อย่าให้โรงเรือนร้อนเกินไป รักษาความชื้นให้สม่ำเสมอ อย่าให้น้ำขัง หรือช้าเกิน เดี๋ยวเชื้อราอื่นจะขึ้นแทนเห็ด ใช้ภาชนะสะอาดเก็บเห็ดทุกครั้ง และที่สำคัญถ้าเห็ดเริ่มไม่ออกดอก อาจต้องเปลี่ยนก้อนเชื้อใหม่ หรือพักโรงเรือนระบายอากาศ สรุปเลยนะครับว่าการเพาะเห็ดในสวนยางใช้พื้นที่น้อย ลงทุนไม่เยอะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญรายได้สม่ำเสมอ ถ้าดูแลดี ใครมีลูกหลานอยู่บ้าน ว่างๆ ลองให้เขาช่วยดูแลได้ ทั้งได้ฝึกวินัย และเรียนรู้เกษตรไปด้วย ตอนหน้า ผมจะพาไปดูอะไรที่เปลี่ยนจากกินเป็นจับปลา เพราะเราจะไปกันที่การเลี้ยงปลาในบ่อดินข้างสวน ลงทุนไม่เยอะ แต่เป็นรายได้ที่หมุนเวียนได้ทั้งปี อย่าลืมติดตามนะครับ สวนลุงจำ จำไว้ว่าที่ดินเท่าเดิม แต่รายได้เพิ่มได้ ถ้าคิดให้เป็น แล้วเจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ